สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวจรูญรัตน์ ณ สุวรรณพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลนาโพนะคะพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ช่วยจรูญพรหมทองนะคะ ผู้ช่วยหมู่ที่สามตำบลนาโพค่ะ แล้วก็ครัวเรือนของ ป้าบุญนำบุญจีนนะคะ พร้อมด้วยลูกชายน้องหน่องนะคะ ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ และวันนี้ก็ได้มอบได้มานำเมล็ดพันธุ์ผักมามอบให้กับครัวเรือนของป้าบุญนำด้วยนะคะค่ะ บ้านของป้าบุญนำนะคะ ก็มีการปลูกผักสวนครัวเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวให้ป้าได้พูดกับทุกคนนะคะ ว่าตอนนี้ที่บ้านของป้าปลูกผักอะไรบ้างคะ ค่ะปลูกผักได้บ้างอะค่ะบ้านป้าตอนนี้
กูตะเคย ถึงกันเดียวกับพริก
ค่ะ ปลีก
ส้มนาว
ค่ะ
จนต้นข้าม
ก็ที่เห็นก็มีส้มข้ามนะคะ
ต้น
แล้วก็ข้างล่างนี่ก็มีมะกอกนะคะนี่มะกอกที่ผู้ช่วยชื่ออยู่นะคะมะละกอ
มะกอ ซึ่งบก
มี
เยอะ
มันปูนะคะ
เรา อยู่ตรงจริง
นะคะกอข้างล่างก็รวมๆแล้วก็มากว่าสามสิบชนิดนะคะ
ข้างล่างก็ลุย ขาเนี่ยขา
ค่ะ ซึ่งจะมีผักเนี่ยค่ะที่ปลาปลูกแล้วนี่ปลาก็ควรจะกินในครัวเรือนไม่หมดนะก็ว่าปลาอยู่กับน้องก็สองคน
ขา ค่ะ
ซึ่งปลาก็ปลาไปค่ายในเจ้าไหนอะคะ
มาใกล้เต้ว่าตามบ้าน
ตามบ้านนะคะนะคะซึ่งปลาค่ายในวันแต่ละค่ะนี่
ขา ขา แล้วเต้บางทีก็ได้สามร้อยแล้วเต้บางทีก็ได้ถ้าหมาก็ได้ห้าร้อย
อ๋อก็ถือว่าคือเราอยู่ได้เลยนะค่ายค่ายพักในวันสามร้อยห้าร้อยใช่ไหมคะมันเผื่อนบ้านได้ปนี้มากปลาก็แจกให้ก็กันถ้าใครมาถึงบ้านนะคะ
ขาอยู่ได้แล้ว เดี๋ยวเต้ ขา อายอายกันมาถึงบ้านนะ
ถ้าใครมาเก็บถึงบ้านก็คือให้
ก็ อายกัน
ค่ะ
ก็ก็ถือกันอายก็เลือกเลือกกัน
อ๋อแล้วก็มาซื้อก็คือต่างให้ต่างเทมต่างแจกนะคะเดี๋ยวถ้าเราไปถึงบ้านนี่เราต่อค่าย
ขาขา ค่าย
นี่หรือก็เอามาให้ป้าได้ปลูกเพิ่มนะคะ
ค่ะ ครับลูกผม
ค่ะซึ่งป้าก็ตอนนี้ทำแปลงไว้แล้ว
นัวไอ้ผู้ว่าทำไมนู่นเช็คกันทำนัวนะทำไมเจียนไอ้เม็ด
ค่ะซึ่งก็ปลูกได้ใกล้แล้วนะ
ขาได้ใกล้แล้วนัวโผไอ้นัวกันนี่ตั้งไปใต้รูไอ้กันตัวเดียว
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเนี่ยไปใต้ง่ายนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้นะคะให้กับครัวเรือนแล้วก็ลดรายจ่ายนะคะ
อยู่หลังบ้าน ขา ค่ะ